เฮียงได้ยินเสียงผู้ใส่หัก พี่คิดถึงข้านึงลน
อานิสงส์ทรงสอน น้อมพรสีมาปกป่า สวัสดีไทยทั้งผู้สุคนในคืนนี้ บทกวีพระที่เอื้อนเวียนแฟนฟังสายแน่นเก่า เอาให้นักน่วงหนาบ่มีซาเรื่องนิทาน องค์ผู้บ้านเจ้าฟ้า ไตเทพจอมกษัตริย์ประวัติกันของเมืองกระเดืองดินแดนไต บ่มีไพ่ส่งคำตองสุขเกษมสำราญอยู่ ไม่สีเคียงคู่พระชายาแนบข้างเป็นจังแก้วมีสมร
ปนมก่อนยกใส่เก่าไว้เหนือเกตเกษา พัสดาผัวหักพี่พระองค์ให้ฟังน้อง ทางการเมืองบ่ขัดข้องแต่ทั้งใจนั้นไว้ วุ่น ความอบอุ่นเคยลึกซึ้งถูกเมียน้อยญาติแบ่งไป ตัณหาความอยากได้เสด็จพี่บ่พอเป็น เห็นผู้หญิงเราตาหวานบ่อ่านใจเมียซ้ำบ่ยานเว้นกรรมต้องมีสมองบ่คิดอ่าน องค์ผู้บานเจ้าฟ้า ตัณหาเกี่ยว แม่นเหนียวพันเอ้ยนี่นา เสด็จพี่เพคะ เมืองไต่เทพนครพญาเมืองนั้นเป็นบ่าเอาเมียสองเขามาห่วม แถมยังเอาพวกทุกอยากให้มาเข้าห่วมเมืองเป็นแบบนี้บ้านเมืองของเขาคงสงบดีดอกนะเพคะ
นี่เป็นจางเขาตกลงกันแล้วจึงได้รับนางมาลามาเป็นชายาคนที่สองคนที่เป็นเมียน้อย เบญจางนั้นเป็นเมียใหญ่ให้ใจนิ่งๆไว้ เบ้ายังออกมากกะคิดใส่ใจพี่น้ำแน่เดี๋ยวพอรถมีบุญมีคุณลูกชายของเขาเขาสิเก็บไปคิด
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อบ่ต้องว่าฝืนความก่อยผิดกันมันบั่นทอนจิตใจแม่ผมประจบศีลนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แม่นแล้วเสด็จพ่อเรื่องใดที่เหตุให้เสด็จแม่บ่สำบายใจเสด็จพ่อก็ต้องว่าออกมาพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะนี่มันกระทองพะโลงได้เวลาราชการรอพวกท่านเสนาอำมาตย์ราชครูและพระชายามาลาขึ้นเฝ้าตามที่เคยก่อน
มาลาขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
มาพร้อมเพียงเฮียงหนาถวายเงินความจงรัก คุณความดีปกปักผู้สุคนเบิดเกียรตินี่ทุกคนจงฟังเรา คือในตอนนี้เรามีสัญญาผูกมัดกับพระสหายขุนเขาไม่เหสีทุสาให้เมืองแก้วประการว่าถ้าพระรถมีบุญมีคุณอายุครบยี่สิบห้าปีสิให้แต่งงานกับองค์หญิงแก้วกัลยาองค์หญิงแก้วปานีแต่ตอนนี้พระโอรสทั้งสองมีอายุแค่สิบสามปีและองค์หญิงมีอายุแค่สิบสองปีเราจึงขอบอกให้ทุกคนรับทราบไว้ แล้วมีบุญมีคุณลูกชายของพ่อสิวาจังไดล่ะลูก
ป้าพอรถสิบสามปีมีคู่มันคู่หมายแล้ว
แม่นแล้วล่ะโต้ง
ยี่สิบห้าปีก็เสด็จแต่งการแต่งงานสมมาบอกเป็นตดีใจแต่มึงว่าเป็นบ่จำ
แมน
อีปอบนี่ใส่สุดนี่ออกมากว่ามันแก้วมังกรแบบนี้
เฮ้ยอย่ามาแก้วมังกรดอกก็ยังแก้วมังกรเน่าไหม
ไม่อย่างอ่ะ พ่อรอดดีใจว่าเพคะเสด็จฝนหัวเทียนว่าสุเด็จพ่อเด็จแม่ฟังกันนะเพคะ
ว่าจังไดลูกมีบุญมีคุณลูกแม่
ขาติยาลาเท้ายังน้อยหนุ่มจุมกี่บ่ทันมีความคิดว่าสิมีเมียสอน ตอนนี้ใจบ่ทันหาวน้ำผู้สาวกำลังมวน มีคุณคิดทบทวนฟังกระแสพ่อแม่เว้าย่านเสียหน้าหาบ่คือ
ลูกบอกคิดลวงดื้อถือพ่อแม่เป็นหลักหากขักใจยังตกลงว่าสิรอวันนั้น บ่เห็นกันหนอเพียงครั้งยังจำยอมพร้อมทุกอย่าง เสด็จแม่เบญจางแม่ผู้เดียวเท่านั้น ผู้หญิงที่ ลูกหักเฮียง ในตอน นี้ หูในตอนนี้ลูกหักแม่ที่สุดบ่หูจักความหักยิ่งอื่นและทั้งสิ้น
แต่ว่ามีคุณกับบ่คิดพระไทยเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ดอกพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่เอ้ยสั่งมาเว่าให้แม่หักสุดหัวใจคันเจ้าทั้งสองไปแต่งงานแม่สิตามไปด้วยตอนนี้บ้านเมืองของเฮามันห่อนแต่ได้ลูก
เสด็จพี่เพคะ แล้วพระเขาว่าลูกชายของมาลาล่ะจะบอกให้มีครูมันครูหมายบอกให้มีครูข้องหรือเพคะเสด็จพี่
เมื่อเป็นอย่างดอกพยาค่ะเสด็จแม่ มอมฉันเข้าใจโตมอมฉันดี ว่าเป็นแค่ลูกเมียหน่อย
โอ้ลูก
มีบังอาจไปเทียบบารมีกับลูกเมียหลวงดอกพระเจ้าค่ะ เอ๊ะหรือว่าเสด็จพ่อหักลูกพ่อทอกันบอกพระเจ้าค่ะ
เขาว่าลูกนี่คือว่าแบบนั้น นี่มาล่าให้พวกเจ้าน่ะใจเย็นๆไว้ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลารับรองว่าถ้าถึงเวลาแล้วแหละ พระเขาว่าลูก ขอสิหาผู้หญิงที่ดีที่สุดมาเป็นคู่ครองให้กับพระเขาว่าเลยลูก
ข้อพระทัยพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพี่เพคะ ราชการเสร็จสิ้นเบญจางขอโตก่อนสิพาลูกไปเที่ยวเล่นให้หายห่อนทรงเย็น รู้สึกว่าเบญจางที่ตรงนี้นะ เบญจางสิอึดอัดนะเพคะ
เอา
หม่อมฉันทูลลา
เบญจัง
ไปเพคะม่อมชักกะลือดัดด้วยการโหนหวย
องค์เหนือหัวฟังผมว่าไว้ซ่อมเบิงผู้เมียหลวงดูท่าทางชิงชังน้องผมผู้เมียน้อยทั้งทั้งที่พระมเหสีเบญจางตอบตกลงตามกติกาที่สิอยู่นำกันทุกอย่างแล้วแบบนี้สิซอยกันบริหารบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้าได้จังใดพระเจ้าค่ะ
นี่ท่านราชครูคืนเป็นแบบนี้เราจะทำจังใดดี
ม่อมชนิรอบลู่โหราศาสตร์ย่ามสามตาวาสนาไผดีวาสนาไผลายไผสิตายก็ยังหูราชคู่ในมองสอดหูไปเบิดตลอดเที่ยงดีห้อยกระซองเห็นที่บ้านเมืองหอนเป็นปืนเป็นไฟบ่พัฒนาไปนามาหลังกับภาวา มีโตกะลิบานกะลิเมืองพระเจ้าค่ะ
มีโตกลิบันกลิเมือง ทหาร
พะยะค่ะ
เอาวีวึงไปประหารเดี๋ยวนี้
มานี้กะลีบ้านกะลีเมือง
ตาย
มึงจะเป็นเหตุเป็น
ลา ลา ไหนไหนเอ่ยก็สิตายแล้ว
ตายรถ
ฝากดูแลผัวเอ่ยนะเด้อ
ผู้ใดผัวเจ้า
อาจารย์เทมือกอง
โอ้ยกระชันป้อมชันวานยับประหารมันเลยพะยะค่ะ
เห็นจังไหนอาจ
เอามันไปเฮ็ดปุ๋ยใส่ดอกดาวเลี้ยงอยู่ข้างหน้ายังคือมีประโยชน์พอนะพะยะค่ะ
องค์เหนือหัวพระเจ้าค่ะน้องบึงบ่แม่นโตกาลีบานกาลีเมืองดอกโตกาลีบานกาลีเมืองโตซ้วยที่ม่อมฉันกล่าวถึงนั่นก็คือ พระโอรสฝาแฝดจังไดล่ะพระเจ้าค่ะ
มีบุญมีคุณ นี่ท่านราชครูแล้วเราจะทำจังไหนในเมื่อพ่อพักนาเราก็สิมอบอำนาจให้มีบุญมีคุณปกครองบ้านของเมืองแทนเรา
พระองค์ก็ขาไปตีแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ขาโทษนั้นพระเจ้าค่ะ
แม่นเหล่าเพคะถ้าพระองค์นะฮักเมียหน่อยต้องใจใหญ่ตัดไปจากทางแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็สิดีขึ้นเองเพคะ
พี่ราชครูสมมุติว่าบอกค่ะ แค่นี้ละเทศออกจากบ้านจากเมืองมาจะได้บ้าง
แม่นเราท่านราชครู
ม่อมฉันว่าเกรงหาทางออกบ่ได้แล้วในประเทศไปก็บอกคือตาย เพราะว่าในศาสตร์ที่แล้วเนี่ยนะพอพระองค์ได้ไปฆ่าเขาเอาไว้ ศาสตร์ที่สองกุมารน้อง นำมาเอาชีวิตพระองค์พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่ต้อง
คิ้วคืออย่างนี้
มาลากับลูกจะพูดมาได้นะพี่คะ
ไม่ได้นะพยาค่ะเสด็จพ่อ
ลาพ่อลูก
แต่เสด็จพ่อเป็นยังไงอ่ะ มองจากการเสด็จแม่ต้องชื่อมาได้แม่ได้ไม่ยอม
ต่อแหลเอ้ย
พวกเจ้าทั้งสองก็ต้องห้องให้ไปเลย นี่ท่านราชครูจักรวาล
พระเจ้าค่ะ
เราท่านมีแผนการจังไหนที่สิขามีบุญมีคุณลูกชายของเราโดยที่พระมเหสีเป็นจากโมหูเรื่องเหรอฮะ
ง่ายนิดเดียววางแผนเอากุมารน้อยสองพระองค์ออกไปป่าองค์เตเทพราชาผู้บิดาเท่านั้นลงมือฆ่าคนฝังด้วยพลังสายเลือดนั้นคือกำไยมหาศาลเอากุมารลงหลุมเคลียดินกบไว้ ทมไม่ตายลงพื้นธรณีด้วยมือพอพระองค์เฮ็ดได้บ่คือคำขอจากท่านผีเถ่าปูเมืองเฮ็ดได้บ่พระเจ้าค่ะ
ตกลงท่านราชครูเราตกลงทำตามแผนการของท่าน นี่มาลาพักว่าลูกพวกเจ้าทั้งสองมาต้องเป็นห่วงเด้อปีสิทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาลาเมียที่รักของพี่
ขี่เงีย
องค์ด้วยพักว่าลูกชายของเฮา
เพคะเสด็จพี่
และที่สำคัญพระองค์ไม่ต้องกังวลไปเลยเรื่องราชทายาทผู้จะมาสืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์พระองค์ยังมีพระโอรสพระควาผู้เป็นปังมากพร้อมด้วยบารมี เบื้องนาตี ออร่า ออร่า
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
โรบัสตา
คิดฮอดเด้อคิดฮอดไป คิดฮอดผู้สาวขอนแก่นนี่ล่ะ อยู่ไสล่ะ น้องเล่นเต็ม ว้าย หัวแนวคิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อแล้วไม่เจอกันนานคิดฮอดเด้อนี่ไม่เจอกันนานไม่ห่างไม่ได้มาพบกันไม่ห่างไม่ได้มาพบกันแล้วเสียงคำรำพันว่าแต่นั้นเป็นคนดีลืมอายแล้วละบอนอสาวลืมอายแล้วละบอนอสาวลืมผู้บ่าวที่อยู่บนเวทียังคิดฮอดกันบ่นอลืมแล้วบ่เคยพอแต่กี้อย่าลายอย่าได้ไปมินมีอย่าลายอย่าได้ไปมินมีอย่าลงเวทีที่ทำการแสดงแพ้เอล่าสถานการณ์คือเก่าถึงวันนั้นสถานการณ์คือเก่าเฮาคงได้พอมายืนไกลเลยสุดนับมือลุนโลหกรอเธอวังน้ำเธอว่าคงมาพอเราวันนั้นไอ้มาเด้อมายาวเป็นสาวหนาคือหวานย้อนนอนแนวนานแล้วไม่ได้เจอสายตานานแล้วไม่ได้เจอสายตาผู้ส่งสัญญามาแล้วอยู่สิ่งแนวยำรอออกทานบ้านสีแดงที่นอนแดงกุลันคนนั้นแล้วทหารบนบอลกันแซวแซวทหารบนบอลกันแซวแซวก็เสียงแค่แพ้หัวเต้ยเลยยาวๆก็เสียงแค่แพ้หัวเต้ยเลยยาว
เอากูมานอนไม่ได้เปียก
ไหนล่ะ
ตั้งหนาผู้ใดขนาด
เราลำพุ่นมีงานบุญมันมวนในข้าวพุ่นมีงานบุญมันมวนส่วนลำว่าเดินไปเลยโดนยานั้นขึ้นบนบันละลำยาวลำเดินลำเพลินลำสายลำกี่ค่อยเดินออกทำนองลำเจ้าผู้สาวมาฟ้อนใส่ของทางเจ้าผู้สาวมาฟ้อนใส่ฟังเสียงของอายอยากกินนาอยู่เด้อรอเธอรอเธออยู่หน้าเวที ตรงนั้นเคยมีเรื่องในความจำมากมายเพื่อนลายคนนั้นยังจำขึ้นใจสาวบ้านใดวันไปบ่ได้ถามรัก ออดนางเอกนานอยู่ดื้อยังฟังได้เจอความจำบอกเคยลบจางอยากกลับไปเห็นอยากกลับไปเจอเธอจะผู้บ่นอนางไอคิดฮอดนานแหง ยำแสงไปใส่เห็นหน้ายำแสงไปใส่เห็นหน้าพอมาลำใจลำยาวคิดหอดหลายเด้อสาวหน้าลืมอายแล้วไม่นอเหมือนกันบ่ละเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนกันบ่ละเหมือนเดิมหรือเปล่ามาเด้อเฮามาฟ้อนกันนาเมื่อถึงวันเราพบกันเด้อ ล่ะ คนหวาน สายตา อย่าลืมอาย
ขอบคุณแม่ครูขอนแก่นนะครับขอบคุณแม่แมวครับ
ใส่โศกใส่โศกให้แน่ใส่โศกใส่โศกให้แน่ยกมือจะแน่อยู่ข้างเวทีคนมวนแล้วก็มวนอีหลีแต่หมอลำนี้มันอุปกายเหมือนกันนายแต่ต้องทำใจทั้งไหนก็ได้ฟังเดินรู้ฟังจะขอเอียงรำรีรำไร
น้ำตาเขาเอ่ยเตยโศกมันก็ต้องหลั่งไหล ถึงจังหวะดนตรีจะเล่าใจก็ต้องห้องให้ตามบทบาทลี ลา
เศร้าเดเศร้าเด ก่อนไปนำมือเสร็จน้ำตา เตยโศกเตยโศกก็ยังว่าแฟนเพลงขอมาเฮาก็ต้องตามใจ
โอ้ยจากว่าดอกเอาเอาให้เจือใจเพิ่นลำสิ่งลำยาวลำเกินลำเพิ่นกับพ่อว่าอันนี้ละพ่อขอในโศกโลกไอ้โลกโอเคผู้คาเกิดจากท้องพ่อไม่มาจักบ่ลำบาหรือคนฟังลำ
เปิดแหงเทนอทั้งมวลทั้งห้องให้ไปนำ ผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาสับ พันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมา ว่า
ถือใจสาสู สิโสดเอา ดอกนา ในโศกทั้งน้ำหูน้ำตาตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี้เลย
เคยไปแต่วันไหนสี่แจงเคยไปแต่วันไหนสี่แจงหวนแฝงเงินเบาแห่งเลือนฟันไปน้ำมันทั้งเสียงสะอื้นเพื่อนเล่นอยู่ยังคืนขอได้เอินขอได้อ่อนได้โยกขอแต่สมโอกแข็งเสียนอสังบ่รู้ตนมาลำบาก ผู้ฟังเออ ขอนแก่นขอเสียงได้แล้ว
เปิดแหงแค่นอทั้งปวดทั้งหอให้ไปนำผู้ขอเพลงแห่งกำลังเมาสับ ขันบ่เฮ็ดนำเพิ่นก็ห้องมาว่า
ถือใจสาธุ ที่สู่อดเอาดอกนา เคยโศกทั้งน้ำหัวน้ำตาตั้งแต่เกิดมาบ่มีไผพาเฮ็ดแนวนี่แหละ
เตยไปจะพันในที่แจงเตยไปจะพันในที่แจงคนพอแห้งแห้งบ่แห้งเลินฟอนไปน้ำทั้งเสียงสะเอิญเพื่อนเล่นอยู่ยังคืน
ขอเนื้อเอิญพอได้หอนให้ยกขอใจสมบัติอกแข็งแต่นอกสมอนรถสอนหมอลำฟัง ผู้ฟังเออ
หมอพิเศษคนโสดสุขุมสุคนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
บ่กล้าไปไกลดอก
ย่านไปกอด
แฟน
ต้องจบจริงจังทางที่ยังจริงจังเมื่อหนทางไปสองเราเจอทางตันถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องเห็นหน้ากันปรับความสัมพันธ์คบกันเป็นอายเป็นน้อง ขอเก็บข้าวของออกจากห้องใจอายพบหน้าคราวใดบ่ไว้ใจเจ้าของอายเป็นตาฮักเป็นตะกอดเป็นตาจองแต่มาเจอน้องตอนนี้เจ้าของหัวใจ บอกลาเจออย่าเธอใจไปกอดเพราะความคิดหอดมันบอกเขาไปออกไป บอกลาเจออย่าเธอแล่นไปกอดอย่าท่าที่จอดให้ความคิดหอดบ่ได้ต้องปลุกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหล ก็ยอมรับสายเมื่อยังมีอายโทร หา เมื่อสุดทางฮักก็อย่ามากักยิกน้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคบหาเป็นมือที่สามเพราะความบ่ฮู้ว่าผ่านมาให้บาปด้วยน้ำตาก่อนโบกมือลา แฟน เพอ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยเด้อ
กินเราเนี้ย
เราเสื้อเราเสื้อ บอกลาเธอยังหัวใจไปกอดเพราะความคิดหอดมันบอกเขาไว้ออกไป บอกลาเธออย่าเธอแล้วไปกอดอย่าทางจอดให้ความคิดฮอดบ่ได้ต้องปลุกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหล ก็ยอมรับสายเมื่อยังมีอายโทร หา เมื่อสุดทางฮักก็อย่ามากักยิกน้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคบหาเป็นมือที่สามเพราะความบ่ฮู้ว่าผ่านมาให้บาปด้วยน้ำตาก่อนบอกมือลา แฟนเธอ
พวกพี่ที่ปอยเป
ขอเสียงทีมงานอีสานนครศิลป์นะจ้า ยกเด้อยกเด้อ
ยกยัง
ยกเหล่า
ปวดแขนปวดแขน
ยกแล้วยกแล้ว ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หล ยปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสารคนรอนี่นอเป็นห่วงใยแต่ทำไมเงียบหายไปกับโลก ส่งไปนานไปนานบ่หันมาแต่ปีก่อนบัดบ่เห็นพี่ย้อนพี่ย้อนขึ้นบ้านยานไทยหรือว่าอายถึงไฟแห่งสงครามทำให้จบชีวิตจังมิดเลยน้อใจเออ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครหรือยัง คิดต่อตั้ง ต่อตั้งเป็นอย่างน้อยจังมาแปลมันก็แปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่เป็นนางไปโต๊ะข้างอยู่ว่างทางไหนหรือไอไปเป็นเฉลย แห่งสงครามนอกเขาแล้ว
น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
โอเค
หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลยกินได้แต่เหล่าสี ไปอยู่ปอยเปตเป็นเหตุหรือไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครหรือยัง เดาแม่เดา คิดต่อตั้งต่อตั้งเป็นอย่างน้อยจังมาแปรมันก็แปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่เป็นนางไปโต๊ะข้างอยู่ว่างทางไหนหรือไอไปเป็นกระเทย แห่งสงครามนอกเขาแล้ว
พี่แดงพี่แดง
จ้า